สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการสร้างคลิป Reels ใน Instagram ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Instagram ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการสร้างจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Instagram กันได้เลยครับ เมื่อคลิกส่วนของ Instagram กันมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของเอ่อเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของแท็บเมนูเอ่อด้านล่างกันนะครับ ก็ทำการคลิกเครื่องหมายบวกกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเครื่องหมายบวกกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า Reel นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างสุดนะครับ อันนี้เราให้เราทำการเลื่อนจนกว่าจะเจอในส่วนของ Reel กันนะครับสำหรับเมื่อเราคลิกมาอยู่ที่หน้าของ Reel กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บ ที่เป็นแท็บเมนูที่เป็นรูปกันนะครับ ซึ่งในหน้านี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นในส่วนของวิดีโอหรือเป็นรูปนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะแสดงที่เป็นรูปกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ รูปกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะเป็นในส่วนของการเลือกรูปกันนะครับ ว่าเราจะใช้เลือกรูปไหน ในการสร้าง ในการสร้างคลิป Reels ของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของรูปที่เราต้องการกันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นรูปนี้กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งในส่วนของคลิป Reels กันนะครับ ขั้นตอนถัดไปจะเป็นในส่วนของการใส่ในส่วนของเอ่อเสียงเพลงกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ไปที่ในส่วนของตัวโน้ตนะครับ ซึ่งจะอยู่แถบด้านบนกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลิกในส่วนของตัวโน้ตกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะไปในส่วนของการเลือกเพลงกันนะครับ ว่าเราจะใช้เพลงไหนสำหรับคลิป Reels ของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเพลงกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่เจอในส่วนของเพลงนะครับ เราสามารถคลิกไปที่ส่วนของค้นหานะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนกันได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกเพลงได้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยครับ แล้วก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า เลือกในส่วนของท่อนเพลงกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของท่อนเพลงกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการคลิกไปที่ในส่วนของ เสร็จนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือ กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของเสร็จกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็จะเข้ามาในส่วนของรายละเอียด กันอีกรอบนึงนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบในส่วนของรายละเอียดกันแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูถัดไปนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างขวามือกัน นะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของถัดไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการใส่รายละเอียดในส่วนของแคปชั่นกันนะครับ ก็ทำการใส่ในส่วนของแคปชั่น กันให้เรียบร้อยกันนะครับ หลังจากที่เราใส่ในส่วนของแคปชั่นกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเมนูที่เขียนว่าแชร์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแชร์ในส่วนของคลิป Reelsใน Instagram ของเรากันนะครับ ก็จะมาแสดงในส่วนของ Instagram กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการสร้างคลิป Reelsใน Instagram ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ